โอเค ชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่กำลังเดินทางมานะครับ ท่านสว นะครับ สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ ช่องของ Channel นะครับ
ท่านสวมาครับ
รวมหัวกันแล้ว เขาอยากจะร้องทุกข์ก็เลยว่าพวกผู้ประกอบการที่เก่า ช้างตอนนี้มันเลี้ยงวัวแค่นี้ ถอย กล้องไหมไม่กล้อง ไปที่เนี่ยเป็นบริการ ทั้งประเทศ เราต้อง ฟังกันซื้อเกษตรกร สร้างเงินยาก ใครก็อยากได้ซีพีก็อยากขาย สับปะรด ต้นสับปะรดขายนะ ผมก็ปลูกเอเชียร้อยไร่ จริง
อันนี้เกษตรท่านเนี่ย ก็คุยเรื่องเกษตรเลย ท่านเป็นกรรมาธิการเกษตร ตอนนี้ท่านเป็น
เนาะ
คุณฟาง
สิงห์มีป่ะ
ทำไมไม่ปลูกทำไมก็ปลูกหญ้าเลี้ยงไม่ดี
บ้านนาอยุธยาถามท่านดู ขุดหน้าดินไถหมดแล้วทั้งเค็มทั้งพริกทั้งเหนียวทั้งแน่
ทำไง
ก็นาเรามีผมก็ปลูกเนเปียมันจร
เอาแล้วเขาที่จะปลูกเนเปียไหม
ปลูกผมเนี่ยเนเปียปากช่องผมไม่ทำก่อนเลยหญ้าต่างๆสุดท้ายไปมาเลยเรื่องดีใส่ปุ๋ยเข้าไปยูเรียเป็นไงอ่ะ
ขึ้นดีไหมปลูกปลูกดีไหม อ๋อค่าแรง
สอสอจะลดค่าปุ๋ยเป็นไงอ่ะ
ยอมรับครับ
ผมเอาขี้ช้างไปลง
ไม่ใช่
แปลก
ตัวเนี่ย
เอาพี่เอามาแล้วอะไรเรา
ไอ้แฟน
เอามาดี
เออน่ารักดีเว้ย
แนะนำตัวหน่อยรู้สึกแนะนำตัว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยพี่ออมเจ้าของช้างพี่ออมนั่งมองนี่เออ ผมเรือ เอาเรื่อง ไอ้บอยมาเลี้ยงให้ดี
บอยไว้จัดการดี
ขออาหารขออาหาร
เอา
บอยเอ้ย
เดี๋ยวเพิ่งให้งงไปหมดแล้ว เดี๋ยวไปให้คุยก่อน
ให้เขากินดีกว่าให้กินก่อน
จัดการตัวป่วนที่ตัวหนึ่งที่เราจะได้กิน คือเขามีออกเป็น action pattern ของเขา เราได้กินยังไงก็อย่างนั้นแหละ พ่นน้ำลายแล้วก็ได้ของ แล้ว ใช่ เขาจะมีคนคอยประสานงานช้างที่นี่มันต้องคัดเนี่ย มันต้องคัดช้างที่เรียกว่าเข้าใจกับเราจริงๆมันมีชุมชน คือเราอยู่เนี่ยชาวบ้านเขา คือเมื่อก่อนนะเราเข้าใจนะเขาก็กลัวเวลาช้าง มีปัญหามาเนี่ย แต่ว่าเราก็คิดว่านี่คือพระเทศหลวง นี่คือกรมพระราชบาลในอดีต ที่เรานั่งทับอยู่เนี่ยเรานั่งทับรอยเท้าของพระนเรศวรอยู่ คือท่านก็ฝึกช้างอยู่ในนี้ ช้างจะไปรบก็ต้องฝึกจากที่นี่ ทหารจะขึ้นคอช้างไปรบกษัตริย์จะขึ้นคอช้างไปรบก็ต้องฝึกที่นี่ เพราะที่นี่มันที่สร้างชาติสร้างสร้างแผ่นดินแต่คนไทยลืมเรียกว่าพระนี่หลวงแต่รู้ไหมศาลาหลังใหญ่นะ องค์ประธานน่ะเราเรียกว่าพระที่นั่งคชเวทมหาปราสาท ต้องเรียกเป็นองค์นะฮะ แต่คนไทยไม่ค่อยรู้ผมก็มีลูกช้างพอผมจบทางสัตววิทยามาเนี่ยผมก็ทำเป็นสวนสัตว์เล็กๆอ่ะก็มีลูกช้าง ผู้ว่าก็มองว่าผมเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องช้างเนี่ยเป็นช้างในบ้านอ่ะ ทีนี้ตอนนั้นปี สี่สิบ ก็อยากจะจัด Amazing Thailand เพราะอยากจะทำการท่องเที่ยว หมอปานเทพก็อยากทำอะไรอยากจะทดลองว่าถ้าเอาช้างมาจัดเป็นระบบเนี่ย ช้างตกงานที่เร่ร่อนในกรุงเทพเนี่ยมันจะมีช่องทางไปไหม แต่หาทุนที่ไหนอ่ะ ที่บ้านผมเป็นที่รักษาช้าง คือหมอปานเทพไปรักษาทุน ไอ้ช้างตัวนี้เจ็บมากๆก็ไปขนมาบ้านผมเพราะอะไรจะได้เดินทางมา ไอ้แฝดเนี่ยมันเหมือนกับว่าพอเขาเกิดมาเนี่ย คือเมื่อก่อนผมไม่ค่อยมีความเชื่อเท่าไหร่นะผมจะนึกถึงชีวิตตัวเองแต่พอมาเลี้ยงช้างแล้วผมไม่กล้าพูด ผมเชื่อว่าชีวิตมันถูกกำหนดมาแล้ว ผมเคยทำงานใหญ่ๆเยอะแล้วไปไม่รอดก็มีเยอะ ไอ้ที่รอดก็ไม่น่ารอดก็รอด ก็เห็นเลยว่าสวรรค์นี้ที่คน ตอนเมื่อต้นปีเนี่ยไอ้วันถามมาว่าผมจะเอาช้างไปเดินถวายไหม การสังขาร ตรงๆเลย ผมก็ คือการที่มนุษย์ไปทำของที่มันอยู่ แล้ว ทำให้ท่านไปสองครั้งแล้วคือตอนในหลวงที่ผมแล้วตอนของล่า เอ๊ะครั้งนี้มันเป็นอะไร แล้วในประเทศจะรอด สวรรค์ทำผมขอให้สวรรค์ช่วยส่งช้างมาแฝด ผมขอไปเนี่ยแฝดกับเผือกนะ ไม่ได้ขอแฝดอย่างเดียวนะ ส่วนเผือกเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยครับตั้งแต่สมัยพระมหาจักรพรรดิเลยเนี่ย แค่ฝึกกันที่เนี่ย ทั้งลอกแทนผัดพานยิงธนูแทง ต้องฝึกช้างเนี่ยอยู่ๆมันจะแทงเหมือนไก่อ่ะคุณต้องปั้มบ่อยๆพอเข้าสนามแล้วมันมันจะเก่งมันจะรู้แทง แล้วรู้แทงเราต้องรู้ถอยนะ ช้างเก่งมันต้องถอยเป็น ช้างพระนเรศวรเนี่ยที่ชนะศึกตัวเล็กกว่าชนะได้ไงเพราะรู้จักถอยแทงยั่วเขาแล้วถอยถอยถอยให้เขาบ้าพอนั้นปุ๊บงัดเขาลอยก็ในหลวงก็ฟันคนเดียวอยู่เลยเขาต้องประสานกัน แล้วต้องฝึกเก่ง ผมได้ฝึกช้างเนี่ยเนี่ยเพิ่งจะหยุดวันนี้เพราะมีงานมรดกโลก ไม่งั้นผมจะให้มาสาธิตให้ดูเลยฝึกทุกวันเลยครับ เพราะว่าช้างเนี่ยมันแทงแทงมันเนี่ยถ้ามันเจ็บเจ็บเนี่ยมันก็ไม่แทง เราพนันด้วยบ้านเมืองอ่ะเกิดมันเจ็บตัวอยู่บ่อยๆเนี่ยไปเข้าสนามจริงเจ็บไม่เอาแล้ว คุณส่วนตัวทั้งหมด แต่มันต้องเข้าใจมันเริ่มจากแปดเชือก แล้วผมว่าความมหัศจรรย์มันเยอะมากที่นี่ เรื่องช้างมันเยอะ
ครับ
แต่เรื่องช้างป่านี่ง่ายนะ
อ๋อเลยฮะ
ไม่ได้ยาก
อืม
เอานะ
ไว้หนึ่งตัวป่ะ
ฝึกช้างไปถวายในหลวงทีละยี่สิบเชือกเลย ยากกว่า
ถ้ามันมีปัญหาอะไรที่เราอยากจะได้เข้าไปผลักดันหรือว่าอยากจะพูดถึงนะครับ
ก็คือเรื่องแรกก็คือผมเป็นสวนะครับอยู่ที่จังหวัดนครนายก ที่จังหวัดนครนายกเนี่ยก็อย่างที่ทราบนะครับว่าเราก็ปัญหาช้างกับคนเนี่ย มันก็อยู่มันก็อยู่กันมานานแล้วนะครับเมื่อประมาณสักสองสามเดือนที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าช้างที่ลงมาเดิมเขาก็ลงมาตามปกติแล้วนะฮะอันนี้ปรากฏว่าไม่ทราบว่าวันนั้นเกิดอาการอะไรขึ้นมาก็เลยทำให้ช้างไปทำร้ายคนเขาแล้วก็มีการเสียชีวิต ที่จังหวัดนครนายกก็ชาวบ้านก็เลย ในฐานะที่เป็นสวที่นั่นก็เลยมาปรึกษาว่าเอ๊ะจะทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องช้างดี ผมก็ ก็มีความรู้สึกว่าความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยเริ่มรุนแรงขึ้นก็คือมีการเสียชีวิตมีรับบาดเจ็บนะฮะแล้วก็เมื่อเดือนที่แล้วก็ที่ปราจีนบุรีก็มีมีมีอีกรายหนึ่ง เราก็เลยวันนี้ก็เลยมาหาพี่เขาเนี่ยว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีเกี่ยวกับเรื่องช้างป่าที่ที่ลงมานะครับ ส่วนเมื่อตอนก่อนหน้านั้นก็เรื่องของการที่เขาเข้ามาก็ธรรมดานะครับ เขาข้างบนอาจจะบนเขาอาจจะไม่มีอาหารก็ลงมาหาอาหารก็มา ในเทือกเสือไร่นาบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้ามาในบ้านนะฮะมาแอบเอาอาหารหรืออะไรต่างๆเหล่านี้หรือว่าเดินอยู่บนถนน อย่างนี้เป็นต้นมันก็เลยทำให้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 คนแถวนั้นน่ะ มีความรู้สึกว่า ช้างกับคนเริ่มไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเป็นมิตรกันนะฮะไม่ค่อยเป็นมิตรกัน เวลาเขามีต้นมงต้นไม้ที่จะต้องออกออกดอกออกผลออกลูกเนี่ยก็อาจจะถูก ช้างเขาเห็นก็ อยากจะทานนะก็อาจจะไปลงมาทิ้ง
อ๋ออ๋อ
สามสี่สิบตัวเนี่ยก็
ข้างหลังหน่อยข้างหลังหน่อย
ทีเดียวครับแป๊บเดียวชั่วโมงเดียวก็หมดแล้วสวนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เกิดก็กังวลว่าเมื่อคนกับช้างเนี่ยเกิด
เออกินขนมปังด้วยเลย
แบ่งแบ่งฝ่ายกันเนี่ยก็จะเกิดปัญหาเรื่องของการทำร้ายกัน นะคนไปทำร้ายช้างช้างเขาเจ็บก็มาทำร้ายคนอย่างเงี้ยเราก็เลยว่าเอ๊ะมามาหาพี่ดูว่าเอ๊ะถ้าถ้าถ้าเราจะมีแนวทางอะไรที่เราจะแก้ไขปัญหาช้างป่าได้นะครับในในกรณีก็ได้ทางได้ปรึกษากันทางการเรียนทางที่คุณหมอประเทศก็ได้มีการมาประชุมกันหารือกันหลายครั้งแล้วนะครับท่านก็ได้ให้ความรู้เราในส่วนหนึ่งให้ความรู้กับทางเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ย ก็คงจะมีความรู้ไม่เท่ากับพี่ๆที่นั่งอยู่นี่นะฮะก็เลยมาเรียนถามพี่ๆเขาดูว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีที่จะให้ ช้างกับคนเนี้ยอยู่กันได้แบบเป็นมิตรกันนะครับแล้วก็ไม่มีไม่มีปัญหากันแล้วก็สุดท้ายก็คืออ่าอย่างที่ว่านครนายกก็เป็นเมืองท่องเที่ยว ดังนั้นคนในคนในนครนายกก็เป็นคนพื้นพื้นเพที่นั่นแต่คนที่เข้ามาเที่ยวในนครนายกนั้นอาจจะเป็น คนนอกซึ่งยิ่งเขายิ่งเขายิ่งไม่รู้ใหญ่เลยว่าตกลงเนี่ย เขาเขา เขาจะเป็นมิตรกันได้ไหมหรือว่าจะทำยังไงให้ให้ให้เกิดการท่องเที่ยวแบบแบบที่อยุธยาทำเนี่ยก็เลยมามาดูเรื่องนี้นะครับก็คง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 เป็นส่วนนี้แต่ก็ต้อง ต้องให้เครดิตกับทางท่านสวเดชานะครับท่านสวเดชาเนี่ยท่าน ท่านอยู่กรรมาธิการ เกษตรท่านก็มามองถึงเรื่องวันนี้ผมมากับท่าน ท่านท่านเชิญมาก็เลยมาว่าพี่อังกูลลงมามาดิผมจะมาที่นี่อยู่แล้วผมจะมาคุยเรื่องการเพาะพันธุ์ช้างหรืออะไรประมาณนี้นะครับของเกษตรเขาเนี่ยผมก็เลยถือโอกาสว่าเออ เห็นท่านสวเดชาเขาแนะนำก็เลยวันนี้ก็เลยมาอยากจะได้มารับความรู้เท่านั้นนะครับครับ ครับ
ครับเรียนถามในเรื่องของเกษตรนะครับ
ครับ
เรื่องของอาชีพช้างชายช้างนี้จะมีส่วนผลักดันเรื่องของการเป็น เรื่องของเกษตรกรเราอย่างไร
ครับเอ่อจริงๆแล้ววันนั้นผมมาที่ ลานอิสรภาพก็มาเจอท่านกับท่านสิงห์ชัยท่านประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยากับท่านผู้ทรงนะครับของพระนครศรีอยุธยาก็มีการคุยเรื่องนี้กันผมมองว่าถ้าตอนนี้นะครับแล้วก็มาลงพื้นที่ในวันนี้มากับท่านสวางกูลก็ขอบคุณท่านด้วยที่ที่ที่ให้เกียรติมาร่วมแล้วก็ มองว่าเมื่อมีการ เลี้ยงได้เมื่อมีการเพาะได้เพาะพันธุ์เพาะเลี้ยงมันก็เข้าข่ายในการเป็นเกษตรกรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะไปดำเนินการเรื่องเรื่องนี้ให้ว่าเราจะทำยังไงให้ ผู้เลี้ยงช้างเนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรเพราะรูปพันธุ์มันมีชัดเจนอยู่แล้วช้างเนี่ยจำนวนกี่ตัวกี่ตัวมีชัดเจนอยู่แล้วเพราะออกเมื่อไหร่คลอดเมื่อไหร่ทุกอย่างเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วแล้วยิ่งตรงนี้ด้วยพระองค์ท่านพระราชทานชื่อช้างแฝดมาด้วยคือซึ่งน่าจะ แทบจะ มีที่เดียวในโลกแล้วมั้งที่มีช้างแฝดเพศผู้เพศเมียนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ ให้ทางสภาเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย ทำเรื่องไปที่วุฒิสภาแล้วเอาเข้าคณะกรรมาธิการเกษตรนะครับแล้วก็ เรียกไปคุยกันเรียกไปคุยกันแล้วก็เรียกทางเกษตรมาคุยด้วยว่า เขาเพาะได้ เลี้ยงได้ดูแลฝึกปรือคือทุกอย่างเนี่ยมันมันมีความชัดเจนครับก็เลยมันต้องทำให้ถูกระบบเขาก็สมควรที่จะเป็นเกษตรกรได้แล้วมันช้างเนี่ยมันเป็นวงจร วงจรในลักษณะของของ ช้างต้องทานอ้อย ทานกล้วยทานผักผลไม้หญ้าต่างๆหญ้าเนเปียอะไรต่างๆมันเป็นวงจรวัฏจักรที่สืบเนื่องกับการเกษตรทั้งหมดมันมันมันจะวนกันไปเรื่อยๆน่าจะน่าจะไม่ยากครับน่าจะไม่ยากน่าจะไม่ยากเดี๋ยวก็ต้องต้องฝากทางทางท่านสุทธิชัยนะครับทางประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำเรื่องไปทำเรื่องไปแล้วยื่นที่วุฒิสภาเดี๋ยวเขาจะเอาเอาเข้ากรรมาธิการเองครับผม
ให้พี่อ้อมฝากเลย
วันนี้มีครับย่าเนเปีย ซึ่งเป็นเจ้าของ จากการเกี่ยวกับเรื่องเกษตร
ครับท่าน
พี่อ้อมฝากเลย คือตอนนี้มันมีเรื่องมาตรฐานควานมาตรฐานปาง มาตรฐานอาหารช้างที่คุณกัญจนาผลักดันแต่เขาจะไม่ขึ้นทะเบียนคนเลี้ยงช้างแล้วผมอยากเอาช้างทั้งหมดเป็นลูกค้าธกส จะได้มีเงินเข้าระบบของพี่อ้อมพูด
อันนี้อย่าอย่าเพิ่งพูดเรื่องลูกค้าเอาเป็นเกษตรกรก่อนพอเป็นเกษตรกรปุ๊บเข้าได้อยู่อัตโนมัติอยู่แล้ว
เป็น
อ่า
โอเค
การพี่ออมฝากจริงๆทำงานไม่ด้วยกันนั่นแหละ
พี่ออมพูด เดี๋ยวพี่ออมพูดเรื่องนี้ก่อนเรื่องว่าการที่ท่านสวมา ในสายตาหรือว่าแนวความคิดที่ออกการแก้ปัญหาช้างที่ลงมาจากเขาที่ลงมากลางๆเนี่ยมองดูว่ามีแนวทางแก้ไหมแก้ได้ไหมแล้วก็มาพูดเรื่องนี้ นะครับ
ไอ้พวกนี้
คือเรื่องช้างที่ช้างป่าที่
ช้างที่
มีสัมพันธ์กับมนุษย์ชายป่าเนี่ยนะฮะ
ท่านจะกล้าไปพักหรอ
ทั้งปัญหา
เดี๋ยวเป็นป่า
ดีและไม่ดีเนี่ย
เจ้าของเขาไปเฝ้าเอง
มันแก้ได้อยู่แล้วนะฮะการเลี้ยงช้างไม่ใช่เรื่องยาก ประเทศไทยเนี่ยเรามีผู้เชี่ยวชาญเรื่องช้างก็คือบรรดาครูบาหมอเฒ่าเนี่ย ทางสุรินทร์บุรีรัมย์หรือชัยภูมิเนี่ยมีมากมายที่สามารถ จะดูแลเรื่องพวกนี้ได้แล้วตอบโจทย์ง่ายๆเลยนะฮะ ทุกคนก็เห็นอยู่อ่ะ มีความสัมพันธ์ระหว่างคนกับช้างที่เราไม่รู้ก็คือตามรอยต่อป่าตามไร่นะเราไม่ค่อยรู้แต่ที่เรารู้เนี่ยเราจะเห็นในเขาใหญ่เนี่ยก็จะมีคนเข้าไปสัมผัสช้างป่าออกใน YouTube แทบจะทุกวัน จริงๆแล้วแบบนั้นน่ะเราเราต้องการแบบนั้นมานานแล้ว นะฮะก็คือยอมรับในการมีเขา นะว่าเราได้อยู่ร่วมกันได้ แล้วจัดการเขาให้รู้จักเรา นะช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่ฝึกสอนได้เราจะสอนเขาแค่ไหนให้รู้จักลำดับขนาดไหนรุนแรงแค่ไหนเนี่ยเราสามารถบอกเขาได้ แล้วเราสามารถสร้างผู้เชี่ยวชาญที่สามารถจะพาคนที่คิดว่าไม่รู้เนี่ยไปสัมผัสกับเขาได้ก็เหมือนควานช้างเนี่ยแต่เป็น ranger นะฮะตรงนี้เราทำได้เพราะว่าวิชาช้างของไทยเนี่ยเราทำมาเนี่ยถึงขั้นกู้ชาติบ้านเมืองได้กับแค่แค่จะสอนช้างป่าเนี่ยให้รู้จัก กฎระเบียบบ้างนะเข้ามาในไร่เขาก็อย่าทำลายหรือจะเข้ามาในไร่เขาเนี่ยในเขตที่เรา เปิดให้เขาเนี่ยนะเพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นะตรงไหนบ้างรัศมีหนึ่งกิโลนี้คุณอย่าเลยคุณสังเกตไหมปลาหน้าวัดอ่ะทำไมมันไม่ไปเลยหน้าวัดน่ะ คุณลงไข่เลยวัดไปนะได้ปลาไหม ใช่ไหมฮะ นั่นน่ะช้างก็เหมือนกันสัตว์ทุกชนิดนะฮะเราก็ทำเหมือนที่พระเขาเลี้ยงปลาหน้าวัดเขาเคยไปสอนที่ไหนล่ะ มันยังรู้เลยเลยนะวัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมขอให้จำบทเรียนอันเนี้ยปลาหน้าวัดเนี่ยเขตอภัยทานเนี่ยถ้าเราสร้างเขตอภัยทานอภัยทานขึ้นมาแล้วตรงนั้นเนี่ยเรามีที่นั่งให้คนไปนั่งเลี้ยงช้างนะฮะเหมือนกับพะเนียดเนี่ยอยากเชิญทุกคนไปที่พะเนียดเนี่ยพะเนียดเนื้อที่แค่สิบกว่าไร่ ช้างในนี้นะฮะในสมัยโบราณเนี่ยเขาต้อนเข้าไปอยู่กันเนี่ยสี่ร้อยเชือกนะผมถามว่าช้างที่สร้างปัญหาแถวนครนายกมีกี่เชือก แปดสิบเชือกมันใช้ที่สี่ห้าร้อยไร่นั่นเอง นะในส่วนของคนคุณก็ส่งเสริมให้เขาทำเกสต์เฮาส์ นะเป็น Elephant Stay ชาวบ้านก็ส่งเสริมให้เขาปลูกพืชปลูกผัก สร้างที่พักแล้วก็มีบริการที่จะไปเลี้ยงอาหารช้างช้างเราก็ไปสอนให้รู้จักว่าควรจะ สุภาพนิ่มนวลแค่ไหนนะฮะตรงสิ่งเหล่านี้เราสอนได้หมด เชื่อว่าสอนได้ แล้ว ไม่งั้นเราจะอยู่ร่วมกันอยู่อย่างนี้ได้ยังไง นะนี่คือช้างเชื่องๆนะที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยไอ้ตัวที่ดุร้ายเนี่ย ก็ยังมีนะก็ยังอยู่กันได้ เพราะฉะนั้นการสอนช้างเพื่อ
ไอ้ตัวเล็กเหรอที่ร้องอ่ะ โอ้โห ตัวเล็กกันนะ
เป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคุณจะเป็นอย่างนั้นนะคนก็ไม่ต้องไปถึงกับขี่ช้าง
โอ้ โหมันร้องขนาดนี้เลย
แค่ไปให้อาหารช้างได้เห็นพฤติกรรมช้างป่าว่ามาอยู่ร่วมกันยังไงถึงเวลากลับไปนอนพอเช้ามาก็มารวมกันแถวนี้เนี่ยมีอาหารให้กิน
ร้องนี่ก็เสือแม่งอยู่
ประมาณนี้นะครับ สามารถทำได้ครับ
และสาเหตุที่มันร้อง
และจริงๆแล้วมีหลายประเทศทำแล้วนะฮะ โครงการแบบนี้ ผมคิดมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้วอยากทำนะฮะ เราจะเห็นได้ว่าพระเนียดหลวงเนี่ยคือต้นแบบเลยก็คือมีปีกกาช้างก็เข้ามาในปีกกานี้ตรงสุดปีกกาเนี่ยก็ทำเป็นล้อมขึ้นมาเป็นเหมือนกับยกเชิงเทินขึ้นมาคนก็ยื่นอาหารให้ช้างได้ส่วนใครที่อยากจะ ท่องเที่ยวแบบให้ถึงลูกถึงคนแบบไปเคนยาเลยก็เข้าประตูไปเลย นะมีรถพาเข้าไปนำเที่ยวอยู่โขงช้างมีเจ้าหน้าที่ เหมือนเข้าไปในเขาใหญ่ ภาพก็เหมือนกับเราเข้าไปในเขาใหญ่แล้วก็มีช้างมาขอลุมรถเราคุยกันแตะต้องกันได้บ้างหรือไม่ได้ก็อยู่ที่เราจะประชุมคณะกรรมการว่าจะให้ช้างเนี่ยสัมผัสกับคนได้ขนาดไหน นะครับ มันจะเป็นแหล่งรายได้และแหล่งเงินทองของจังหวัดด้วยนะ
อันนี้ได้คิดอันนี้ได้คิด
เอายืนไว้หรือนั่งเนี่ยบอกภาพนิ่งนะ
ประเทศไทยแล้วก็บริษัท
เชื่อ
ซี จี เคดี
สนุกออก
ที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกหญ้าเนเปียเพื่อเป็นอาหารอาหารสัตว์เพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะ ในปัจจุบันนี้กระทรวงเกษตรเนี่ยได้เล็งเห็นความสำคัญของอาหารช้างเป็นอย่างยิ่งนะครับก็เลยให้มีการส่งเสริมการปลูกหญ้าเนเปียเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นผู้เลี้ยงช้างหรือเพนียดช้างหรือปางช้างเนี่ยจะได้ซื้อหญ้าเนเปียในราคาที่ถูกลงนะครับปัจจุบันนี้หญ้าเนเปียเนี่ยเราใช้นวัตกรรมใหม่คือทำเป็นแท่งนะครับทำเป็นแท่งเหมือนกับอ้อยจะ สามารถเป็นการขนส่งได้ง่ายคุณค่าทางโภชนาการยังสูงเท่าเดิมเพราะว่าเรายังคงเก็บรักษา หญ้าเนเปียเนี่ยที่ เป็นเป็นแท่งเนี่ยหรืออัดเป็นแท่งเนี่ย โปรตีนเนี่ยประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ช้างก็จะมีอาหารกินที่บริบูรณ์ไม่ต้องซื้อในราคาที่แพงนะครับต่อไปนี้เนี่ยถ้าในให้เป็นรูปธรรมเนี่ยจะประสานกับกรมราชทัณฑ์ให้ทุกเรือนจำที่มีเพนียดช้างเนี่ยสามารถปลูกหญ้าเนเปียให้เพิ่มขึ้นเพื่อเป็นอาหารหลักให้ช้างในอนาคตต่อไปครับขอบคุณครับ
ผมในนามสภาเกษตรกรแห่งชาตินะครับ ผมก็เป็นประธานคณะแก้ไขปัญหาของเกษตรกรนะครับ ก็ เรื่องของช้างเนี่ยนะครับก็เป็นปัญหาอยู่นะครับ ก็ จะรวบรวมปัญหานะครับ แล้วก็นำเสนอนะครับต่อ สภาเกษตรกรแห่งชาติ เพื่อให้สภาเกษตรกรแห่งชาติเนี่ยทำหนังสือถึงนะครับวุฒิสภานะครับ หรือคณะรัฐมนตรีเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหานะครับของของช้างป่านะครับ ในในในการแก้ปัญหาครั้งนี้ก็ต้อง เสนอนะครับหนังสือจากสภาเกษตรกรแห่งชาตินะครับ ในปัญหาต่างๆรวบรวมปัญหาต่างๆของของช้างเนี่ยนะครับ ในช้างป่าที่ลงมาบุกรุก ผลผลิต ของเกษตรกรหรือบุกรุก ที่ทำกินของของเกษตรกรนะครับ ในเรื่องนี้นะครับสู่นะครับกรรมาธิการของวุฒิสภานะครับ เพื่อช่วยผลักดันแก้ปัญหากฎระเบียบต่างๆของการ แก้ปัญหาในในเรื่องช้างครั้งนี้ครับ